แล้ว
ไม่แต่ภาษาหมานิยม
ไม่หยังก่อน
แหลมท้องออกแล้ว
โอ้ย
อีปอบมึงเดินมากูว่ามันงัวหน่อย
โอ้ยงัวน้อยรุ่นนี้นี่ใครงัวใหญ่จะรุ่นไหนล่ะนี่
หัวหน่อยก็จะเซ็กซี่
โอ้ยนอนแหลมเมืองปีนี่มันคือเถาครับแท้
ปีหน้า ยันปีหน้ายันตายอยู่
อายุหลายปานไหนล่ะแม่ปีนี้
57
57
57
57อ๋ออยู่ได้อีก2 ปีอยู่ เป็นยังไงเสี่ยวสบายดีไหมหมอ
เหยียบปาก
ไม่เหยียบปากอย่างกู
แต่พอมึงอื่นพอลุ่งอยู่ มึงสร้างกล้าบ้าหมอแท้
ห้วยการแสดงก็สิมาถือกันไปนั่นจริงเลย
ว่าย
ขาบังไฟมาหา
แม่นยังขวดวับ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 มันบักจักตกรถใช่ไหม
แสดงว่าชวน
ปัดป้าดเต็มถุงเลยแบงค์พันอีกต่างหาก ไม่อย่างว่ามา
ว่าหีหีมาเด้อ
จะไม่เข้าใจกันหรอก
โอ้ย มันจะเป็นตลกแกต้องการแค่มาก
มึงอยากเข้าใจกูเนี่ยติ
ป้าดใบพันใบพันเลย
ขอบใจหลายๆอันเห็นว่าจะสิขายทีไหนเนี่ยนี่
เนี่ยเจ้าของที่นาราชาที่ดินเศรษฐีเมืองเดชอุดม
นี่แหละ
ขายอะไรได้ล่ะ
ขายที่นอนเก่า
เออซุ่มทั้งหลังก็ยังอยู่เด้อ
แต่ข้างหน้าเขาก็ได้เหมือน
เสียใจเลย
อ้าวลืมสวัสดีพี่น้องเอา สวัสดีพี่น้องชาวบ้านนาเจริญ ทุกท่านใจฉันยายมอดพ่อพรบุญเดชเพชรบ้านแพงเด้อ
โอ้ยจะมาใจนักสกุลเขาจังเด้อจะพอเป็นผู้ใดมาจะใส่
เอาไปให้ใส่น้ำแหน่เห็นว่า
มาจากบ้านไหนเจ้าด้วยนี่ผู้รู้พี่เลยแท้
ฉันเป็นคนโคราช แต่มาอยู่บ้านนี่แหละบ้านนาเจริญนี่แหละ
โอ้มาอยู่กลุ่มไหนล่ะแม่
ยายอยู่หมู่หนึ่ง
โอ้มาอยู่หมู่หนึ่งนาเจริญนี่นะ
มาอยู่กับผัว
ผัวเจ้าคือใครเหรอ
เอาผู้ใหญ่ทุนนั่นเอง
อุ้ยสวัสดีแม่ผู้ใหญ่
รู้จักความเบิ่ง คุณเขาเรียกแต่คุณนายคุณนายหรือมึงรู้จัก แต่ว่าผู้ใหญ่ไม่ค่อยทำการบ้านหรอกกูจะไปอยู่หมู่แปดนั่นแหละ
ง่ายจากหมู่หนึ่งไปอยู่หมู่แปดผู้ใดล่ะบัด
ไปอยู่กับกำนันพรณรงค์ดิ
ขยายจากผู้ใหญ่เป็นกำนันแล้วนี่
คนเรามันต้องพัฒนาใช่ไหม
มึงระวังปากระวังคอหน่อย
อะไรเหรอ
ผู้ใหญ่อะไรนะเมื่อกี้มึงว่าเป็นของมึง
ผู้ใหญ่ทูลกับกำนันพรณรงค์นี่ของกูนะ
ผู้ใหญ่พรณรงค์นั่นผัวเก่ากู
กำนันมึงจะไปลดยศท่านได้ยังไง
ไม่อยากให้เป็นกำนันให้เป็นผู้ใหญ่ มันถึงจะใหญ่จะตลอด
นี่
เข้าใจไหมเมื่อกี้ได้ใบพัน ตอนนี้ไม่ได้ใบยังไม่เขียวเลย ยังไม่สุก
เอาไปบ่มก่อนแหลม
บ่มก่อนนะ
มึงอย่าพากูพูดไทยสิลิ้นกูแข็ง พี่น้องเอ้ยเป็นยังไงกันบ้างเนาะสบายดีไหม
ไม่สบายก็จะมาดูคุณเด้อ
ไม่ถ้าไม่สบายจะให้แหลมพาไปขี่ชิงช้า
ที่ไหนอ่ะนี่บอกยายแหลมนะเขาไม่ขี่ชิงช้าแล้ว
มันจะขึ้นมาไหน
เขาขี่เครือไม้
วันนี้ต้นไม้หลายหลายอีแหลมเอ้ยแหลมสนุกเลยมึง
กูอยากรับเสีย จะว่าถงแม่ถงมันอยู่ซ้ายแต่นี่
ไปได้มาแต่ใส่ละยาย
แล้วเขาไปยกสลากได้เขา
ข้าเจ้ามาสักอนิจจา
มาสังฆทาน
ยกตัวสร้างน้อยเสียก็มีถงก็ไม่ขุนง
นี่ขนาดสมกันกับมึงอยู่พี่น้องเอ้ยบางแรกนี่เขาขึ้นมาเปิดงานอลังการจริง
อลังการเนี่ยพระครูยืนคุมเองเลยวันนี้
ๆพระครูกราบนมัสการ
แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาหามาอันนี้ไม่ได้จ้างสักบาทมีแต่ลูกศิษย์ลูกหาเอามาทำมาเอากันราคาหลายหมื่นเลยดิ
นี่นะ
จ้า
ที่นี่จุดผู้พี่น้องสวยงามจริง
ๆสุดยอดอยู่แล้ว
ใครๆเขาก็เรียกผู้หมดบ้านฉันก็เรียกผู้คือกัน
โอ้ยอยู่ใส่ก็เอิญผู้
แต่ว่ามีแม่ใหญ่อันหนึ่งจักบ้านไหนป่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
ที่แม่นอยู่บ้านสีแยกโนนทองเลย ไปเข้าห้องน้ำเจอกันก็ฉันเขาจุดผู้พอดีไปน้อง ทำไมไม่เรียกผู้คือชาวบ้าน
มันเสื่อนยัง
เพราะแต่ผู้จุดตุ่มหีหล่น
เอาว่าจังสิเด้
กูก็เลยเขี่ยหาช่วยแก
หาหยัง
หาหีแก
โอ้ยป่านนี้ก็เก็บดินล้อมอ้อมเลยจีป่านนี้
ไว้จะเบิ่งย่ามเช้าเด้อ
ไปหยัง
เราสิไปเอาไม้เสามาต่อยเอาทั้งข้างมดแดงอยู่เนี่ย
อุ้ยมดแดงส่งมาหลาย
เอาเงินกัน
เอาไป
เอาเพิ่นฝากมา
คือหมันแต่ว่า
โอ้ยมาไปสังขมาเด้
ไอ้ตุ๊กไข่น้ำแดงเด้อพะนะ
เอาเบิร์ดวันเขาแล้ว
บาทที่นี่พี่น้องเอ้ยเบาเรื่องนี้ไปแล้วเนาะเป็นจังไหนบัดนี้ถูกหวยด้วยเบอร์กันบ่
อ้าวหวยเล่าออกมาถูกเต็มๆหลัก
ออกหยังล่ะ
นะ
ออกหยังล่ะ
337
โอ้
35
เอาหวยไงกระทั่งสีออกแต่ว่าการซื้อหวยนี่พี่น้องเอ้ยเป็นอย่างนี้เขาจะบ่ค่อยถือกัน เพราะว่าเวลากองฉลากเขาออกเขาบอกวิเคราะห์พิจารณาดิเขาเตือนเขาตลอดได้ทุกงวดเลยแหละ
เตือนจังไหนว่าจังไหน
เอ้าตอนหวยสิออกรางวัลที่หนึ่งนะเขาก็บอกอยู่เลย
เขาว่าจังได้
ขณะนี้ประธานกรรมการได้ทำการเสี่ยงลูกบอลหมดทั้ง6หลัก
เขาเสี่ยงหน่อยเบิร์ดแหละ
เอา
ก็เลยว่าถือ
เข้าใจผิดมาเลยนี่
ผิดยัง
เขาว่าเสี่ยงทายเขาไม่ได้ว่าเสี่ยงไว้
อุ้ยแต่ว่างวดนี่ลูก
อะไร
กูได้แล้วเด้
ได้ตัวไหน
วันที่มานี่บ่แม่นวัดนี่ดอก วัดอันพูดวัดนาเจริญทางนอก
เอามึงคือว่าแวะป่ามงหน่อย
เอาที่แรกกูก็ว่ามันเด่นอยู่หันกูก็เลยแวะไป แวะไปว่าจะไปเข้าห้องน้ำพี่น้อง
มันแม่นอยู่
ปวดท้องแห้งแล่นกูอยู่กูอยู่ลงจากรถโอ้ยท่านมานอกกูท่านมานอก
เออ
กูเขาว่ามันบ่มีคนอยู่เนี่ย
เออ
เพราะแต่เนี่ยอันยังบอก
ขี่รถที่ใส่
มันรถอยู่ใส่ ห่วยจากกูอยู่หน้าห้องน้ำไปหาเด้อ
ไปยังก่อน
ไปเจอแล้วเอิ้นฉันมาแม่เด้อ
เราหาหยังเราหาหยังก่อน
ขึ้นมะพร้าวขึ้นแน่ๆมาแต่ตักบาตรเฮียน
อุ้ย
โอ้ย
ข้อยว่าอยู่เหม็นเอียง
มื้อนี้ร้านค้าร้านขายจัดกันเป็นระเบียบเรียบร้อยเต็มอึงตึงเลยมื้อนี้
มื้อเนี่ย
จ้า
เอาละ
คนก็หลาย
โอ้ดีใจนำเด้อแม่ค้าแม่ขายเอ้ย
ดีใจทำไมเหรอ
คือสิขายของดีเนาะวันนี้คนหลายนี่
ดีจังไหนมาจะจูดบั้งไฟจะจูดพูดพูดอยู่ยายนี่เพิ่งตีลูกตีหลาน
ตี
หลานแอวเอาลูกโป่ง
เป็นหยังบัด
แกสูนแกไม่ได้ขายของ
ขายของ
โมโห
ขายของไม่ได้
ก็ไม่ขาย ขายของไม่ออก
ไม่ทำไมไม่บอกมาปรึกษากูนี่อี
ไงเราไงเรา
ห่วยการขายของมันต้องมีสูตรพี่น้อง คนไหนที่เป็นแม่ค้าจำไว้เด้อ
ฟังไว้
ร้านค้าร้านขายทุกร้านถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์จากยายมอดเอาไปทำเดี๋ยวนี้
เออทำเลย
หาปากกากระดาษเมจิเขียนป้ายใหญ่ๆทุกร้านเลยเหมือนกันหมด
เปลี่ยนป้ายเลย
เออ
เปลี่ยนว่า
โรงทาน ถ้าไม่หมดฉันนี่เตะปากอีมอดเลยกูนี่แหละคนหนึ่งเข้าแถวก่อนใคร
มอด พาพ่อมึงไปเฮ็ดเลย
ไม่กับพ่อกูก็อยู่ทางหลังกันสิไป
ผู้ใด
มึงนั่นแหละ
มาจากบ้านไหนคุณยายมาจากบ้านไหน
ไอ้ยายมาจากบ้านนี่แหละ นาเจริญนี่แหละ
อันนั้นจะแล้วคุณยายล่ะ
ฮะ
มาจากไหน
อยู่บ้านนาหมี
คุณยายนั่นแหละ
อีนั่นมันมาจากหองคำน่ะนี่แหละ
มันบ่เคยทำการบ้านหรอกแต่ละวันนั่นน่ะมันงมอยู่อย่างเดียวนะ
เออ
งมหยัง
งมหี
มา มา อีโนนบาก
ไม่เห็นว่าหีโดนมันก็เลยเป็นมามาหี
กูจะให้มึงไปอยู่โนนบากเด้อ
สาวต้อยเอาละขายอ้อย ต้อยเอาละขายอ้อย ต้อยเอาละขายอ้อย ต้อยเงา ต้อยเงา